เฮ้ย มาโดนนี่ว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ สวัสดีครับผมต้าปลาวัดนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะพามายิงปลาบกกันนะครับหลังจากห่างหายการยิงปลาไปนาน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ มากับ นี่ครับผม มากับเซียนปากกองนะครับ เซียนไอซ์มาสามคนนะครับเซียนไอซ์ดำปลานะครับวันนี้ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยว่าจะมีปลาใหญ่ไหมวันนี้ หมายสวยจัด เออ
ดูนะ
โดนไง โดน โดนโดน
นะยิงไว้ต้องเป็นอ่ะมันกุ้ยดูอ่ะ ลงไปแล้ว อันนั้น
ก็ขยันนะถ้าขยันนะลุงได้ก็เอาป่าไปเลย
ลงบอก
ลุงอ่ะ
ไป
ลุงเอาป่าไปเลย
โดนเต้ไปไหนลงมาได้แปะบมีแปะ
โดน
นึกไฟ
โดนโดนวางไว้ก็ได้ไปเนี่ย
เขาลงมาลงเลยลงเลย
เออลุงเอาป่าไปเลย
ลงเลยลงก็ได้เลย
น้ำมันลึก
ฮะ
อยู่นะ
เออบ่มี
หลุดโอเวอรี่
รู้ทำมาถูก
โอ้หลุดตะกี้ยังดึงอยู่อ่ะ เฮ้ย มาโดนนี่ว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะ
ยังแก้เลย
เออยังแก้เลยเนี่ย
สองให้แสบ
เออซอยบัญญัติอะไร
สองแสนสอง
เฮ้ยมันโดนนะมันมันติดดูนะ เฮ้ย เออโดนว่ะ
ดีนะ
ดินดึกดึกอยู่ เออชิบหายแล้ววัยรุ่น
ไอ้แต่ถ้าดึงดิ
โดนไหม
โดนโดน
ลองดึงดู
โดน
ตึกตึกตึกอยู่
ขอลองคำเจ็บ
เงียบไปละ เดี๋ยว
โดนจะได้กระโดนดิแก
โอ้โห มันลากติดปืนแน่ๆเลย จำมัน สองดอกแล้วจำมันเดี๋ยวสองร้อยปอนด์ เปลี่ยนสายก่อน บทเป๊ะแล้วเบอร์สองดอกแล้ว
เปลี่ยนป่ะ ยัง
ขึ้นยังเหมาะ
เลย
เออขึ้นยังเหมาะเลยสายวิ่งเข้าไปพื้นนั่นอยู่
เลยอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
กี้เก็บยิงนะแต่ยิง
ลอยขึ้นอย่างแจ้เลย
เออบอกแล้วป่านี่มันขึ้นจ้าแล้ว ยังเหมาะไอ้เด้อ
หลังคืนที่โล่งห้องนะ
น้ำก็จุยเลยอะ
กี้นี่โดนแล้วเนี่ย บโดนเนี่ยบใจแล้วละ
ตึกตึกเออแรกนึกว่าบ่โดนเด้อโดนเหมือนกัน
เหงาลิ้นใส่หน่อยแล้ววะ
สองร้อยปอนด์เลยดึงอย่างเดียวเลย
ลกมาแค่ตัวเลยไหมเนี่ย
ไปดูหน้ามาก่อนสั่งที่ป่าโรเด้อ สั่งที่ป่าโรเด้อ มีป่ายาวอยู่นั่นน่ะ เทียนแกกินขายาวกับบอไซเชียร์ขายาวกับบอไซ
เตรียมพร้อมมาดำยิงโดยเฉพาะ
ในเขาเขาบอกบุ้งละปนี้นะ โดนบอ
ดูทรงไม่ให้ดู
ดูทรงบโดนกินเหี้ยว <laughs> ยิงมาโดน <laughs> พาไปซื้อป่าตลาดปะ อัด อาร์ต ไปซื้อป่าตลาดปะ เสียนไอ้ดำยิงก็เหี้ยวนะครับวันนี้ไม่ได้ปลาเลย
เหี่ยวครับผมยิงไม่โดนเลย
ไม่มีใครได้ปลาเลยวันนี้ เสนัทปากกองก็เหี้ยวนะครับ สรุปผลงานกันวันนี้เหี้ยวไม่ได้ปลากัน
ลมพลคนแห้ว
<laughs>
ลมพลคนแห้วครับ
ฝนจะตกเลยไปไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้วันนี้แห้วไม่เห็นเต็มเลยไม่ได้ปลากัน สวัสดีครับ